สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ ค่ำคืนของวันที่ 31 พฤษภาคม 67 ครับ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นข้อมูลครับ เซียนใดเพิ่นเข้าแน่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็มาตามกันต่อครับผม สู่กันต่อครับพี่น้อง วันที่ 3 พุ้นละครับผม บัดนี้ 3 มิถุนายนครับ แนวทางลาวพัฒนาเช่นเคยครับพี่น้องครับ งวดว่างหันกัที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ เจ๊ปูกับเด่นเดินดีเพิ่นกับประกบคู่บ่มาครับผม ครับ แต่ว่าก็มีเซียนที่เพิ่นให้เข้าต่อเนื่องอยู่เด้อครับผม ครับ ที่เห็นเห็นครับพี่น้องเนาะ สองสำนักเหมือนเดิมครับ อาจารย์เอกและอาจารย์เอครับผม ครับ สองชื่อนี่จำให้ดีเด้อครับพี่น้อง อาจารย์เอก อาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะ ครับ อาจารย์เอนี่ไปเข้าเลขเบิ้ลเด้อครับผม อาจารย์เอเพิ่นก็เข้ามา น่าจะเป็นนี่คืองวดที่ 3 แล้วครับผม ครับ อาจารย์เอกก็เหมือนเดิมครับพี่น้องเนาะ เข้าเลขบนอีกคือเก่าครับผม ครับ อาจารย์เอกนี่ก็เดินดีอยู่ครับพี่น้อง ที่จำได้นี่คือสามงวดติดแล้ว เข้าบนตลอดครับพี่น้องเนาะ เข้าบนตลอดครับ อาจารย์เอกครับ ล่าสุดนี่ก็เข้า 0330 ครับ เหมือนกับอาจารย์เอคือกันครับผม เข้าล่างตลอดมาสามงวดคือกันครับ เอาในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีทั้งเลขเด่น เซียนเพิ่นให้เข้าเด่นกับเข้าครับผม สายวิ่งสายรูดก็มีครับ เบิ่งเป็นข้อมูลครับ มาตามกันต่อ 3 มิถุนายน 67 เด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนาเช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขสรุปครับ นำเชียร์พารวยกะขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผม ครับ แต่เซียนใดเพิ่นมาก่อน เดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะฟ้าวลงให้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เหมือนสูตรก็มาเชียร์เองครับผม ครับ พอดีกะบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดครับผม จังใดก็สิปล่อยต่องวดคือเก่าครับพี่น้องเนาะ สูตรเก้ามาเชียร์ก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับพี่น้อง ครับ เอาไปเบิ่งสูตรสรุปเป็นข้อมูลตามต่อกันเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผม ครับ อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่าง 3 ครับ เน้น 3 จับคู่ 30 ครับ งวดก่อนนั้นๆเพิ่นเข้าที่ 1991 นี่ครับผม อาจารย์เอกครับ งวดนี้ก็เข้าครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอกก็ติดไว้เด้อครับผม จำชื่อไว้ครับ เหมือนอาจารย์เอให้กันครับผมอาจารย์เอครับงวดนี้เพิ่นเลขเด่นกับเลขชุดที่เพิ่นว่างไว้หลุดเด้อครับผมมาเขานี่ครับพี่น้องเนาะ33ครับผมเพราะว่าเป็นเลขออกเบิ้ลครับพี่น้องครับ สังเกตเบื้องเลขเพิ่นจะเข้าล่างครับผมส่วนอาจารย์เอกนี่จะเข้าบนครับ เข้าบน3งวดแล้วเด้อครับผมอันนี้เถ้าพี่น้อง FC ถามว่าอาจารย์เอกเขาดีบ่ครับผมก็ไม่ใช่ก็สิ บอกในคลิปนี้ครับผมว่า เพิ่นเขาเลขบน3งวดแล้วครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ อาจารย์เอเพิ่นเขาเลขล่าง3งวดแล้วคือกันครับ นี่ครับผม สูตรเก่ามาเชื่อนี่ก็เดินดีครับพี่น้องเนาะเดินดีมาต่อเนื่องเป็นที่น่าเสียดายครับผมว่าบางหัน บ่ได้มาประกบกับเด่นเดินดีครับ เพราะว่าเด่นเดินดีเพิ่นก็มีครูของเพิ่นอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะคือเจปูครับเดี๋ยวจังได ก็จะมา ประกบไปด้วยกันแล้วครับพี่น้องเนาะทั้งสองชุดเลยก็คือทั้งชุดเก่ามาเชียร์เด่นเดินดี ชุดเจปูกับเด่นเดินดีครับพี่น้องครับ ก็จะมา ประกบไปน้ำกันครับผม เพราะว่าสูตรนี้ก็ถือว่า เดินดีอยู่ แต่ว่าก้อนหนานี้ครับพี่น้องประมาณงวด2งวด เอามาประกบแล้ว แยกกันไปกับเก่ามาเชียร์ก็เลยเบรกไปเพราะเบรกมันเข่าครับนี่ครับ เก่ามาเชียร์ได้0เด่นเดินดีได้3เนี่ยครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นอีก จุดหนึ่งครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาประกบให้เบิ้ง ครับเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเผลอบ่ได้ครับผม เข้า3003เลยครับ เลขเพิ่นจะมีอยู่6คู่นี่แหละครับพี่น้อง เผลอไม่ได้เด้อครับผม เซียนกระทุ่มแบน อาจารย์ผู้ครับผม อาจารย์ผู้ช่วงนี้ครับผมรู้สึกว่าเลขวิ่งเพิ่นเดินดีครับพี่น้องเนาะกบคู่เพิ่นหลุดครับน่าจะวิ่งเขาต่อเนื่องครับผม3งวด4งวดแล้ว ครับ งวดนี้วิ่งบนล่าง เข้าที่0ครับผมเข้าที่0อาจารย์ผู้ ครับ พ่อแสวงครับพี่น้องเนาะเสียดายเพิ่น ตัวเด่นเพิ่นนะเขาครับผม2 3 4แต่ว่าเพิ่น ไปเน้น2กับ4ครับผมจริงๆเลขเพิ่นมา3ครับ ประกบคู่ครับ901กับเขาครับพี่น้อง30ดับบน1เอาอยู่ครับพี่น้องดับบน1เอาอยู่เลขไหลงวดนี้หลุดครับผม พ่อไพบูลย์ครับผม เลขติดบนล่างครับพี่น้องเนาะ ติดบนล่างกอดคอกันมาครับผม03ครับ เน้นบนกันล่าง ครับ เสียดายครับ มาที่เลขพ่อชนินครับพี่น้องเนาะเลขพ่อชนินครับจริงๆเลขเด่นบนจริงๆเพิ่นจะมี3ตัวด้วยครับผม ครับตัวที่3เนี่ยคือเลข3นะครับพี่น้องเนาะจะเป็น2 3 4แต่ว่า พอเห็นว่า3บ่ค่อยเดินครับผมตัวอยู่กลางครับงวดนี้พันมาครับพี่น้องเนาะถ้ามาประกบเข้ากับ0กับ30เต็มๆครับผมครับ แต่ว่าพอกะตัดออกไปครับผมจะเป็น2 3 4ได้ครับพี่น้องตรงนั้น ครับเอางวดนี้ก็ถือว่าตัวประกบก็ยังเดินดีอยู่ครับพี่น้องเนาะ0ครับ นี่แหละครับผม งวดนี้หลุดครับพี่น้องเนาะติดบนล่างน่าจะ ในรอบหลายช่วงครับผม 3-4 งวดก็เพิ่งจะมาหลุดนี่นะครับผม เอานี่ก็เป็น ข้อมูลนะครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งครับเส้นใดเพิ่นให้ หลุดไปก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะเบรกมีเขามีหลุดครับอย่าเผลออย่าพลาดครับผม จังไดกลับมา ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะวันที่พุธละครับผมวันนี้วันที่3มิถุนายน67ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเดี๋ยวเกามาเชียร์จะ ปล่อยต่องวดได้ครับพี่น้องนี่สูตรเกามาเชียร์นี่ว่างหันเข้าที่0ครับเด่นดันดีเข้าที่3ครับ แต่มาประกบคู่กันก็จะได้03ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยว งวดหน้าครับผมจะมาประกบเบิ้งพร้อมกับ ชุดประกบของเจปูกับเด่นเด่นดีนะครับพี่น้องครับ นี่อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอกสิครับผม เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ครับผมเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องข้อมูลให้พี่น้อง FC ได้ตามกันต่อครับผม ครับสำหรับ คลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวนำเชียร์พารวยจะมานำเสนอ เลขเด่นเก่ามาเชียร์นี่นะครับผมลงปล่อยต่องวดทันทีครับพี่น้องเนาะ ครับก็ขอให้พี่น้องที่โชคดีครับมื้อนี้ก็ขอให้ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลที่1ครับผมหรือว่า เด็ก3ตัวตรงๆครับพี่น้องรัฐบาลไทยไปนำกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ